เคยรู้สึกไหม ว่าต่อให้ร่างกายพัก แต่ใจยังเหนื่อยไม่รู้จบ นั่นไม่ใช่ความเครียดธรรมดา แต่นั่นคือพลังงานลบที่ฝังแน่นอยู่ในตัวคุณ และมันกำลังกัดกินความสุขทุกวินาทีของชีวิต แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถสั่งจิตให้ปลดปล่อยมันออกไปได้ทันที วันนี้ ฉันจะพาคุณเข้าสู่ 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยปลดพลังงานลบออกจากใจ สมอง และร่างกาย พร้อมชาร์จพลังงานบวกให้กลับคืนมา 1. การสั่งจิตผ่านการหายใจ คือวิธีที่ทรงพลังและง่ายที่สุดวิธีหนึ่ง ในการจัดระเบียบพลังงานภายในของเราใหม่ เป็นเทคนิคที่มีหลักฐานมาจากทั้งศาสตร์ตะวันออกและตะวันตก ไม่ว่าจะในโยคะ พุทธศาสนา หรือแม้แต่งานวิจัยสมัยใหม่ด้านประสาทวิทยา ทุกแห่งล้วนยืนยันว่าการหายใจไม่ใช่แค่กระบวนการทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายกับจิตใจ และเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมพลังงานภายในของมนุษย์ เมื่อเราหายใจอย่างมีสติ หายใจช้าและลึก เราจะเริ่มส่งสัญญาณไปยังระบบประสาทอัตโนมัติว่าเราปลอดภัย ไม่อยู่ในภาวะคุกคาม ซึ่งจะทำให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทกทำงานมากขึ้น ส่งผลให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย ลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล ทำให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันโลหิตลดลง และระบบย่อยอาหารกลับมาทำงานอย่างสมดุลอีกครั้ง แต่เหนือสิ่งอื่นใด การหายใจแบบมีสติยังเปิดประตูให้จิตสำนึกของเราสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ชัดเจนขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสั่งจิตอย่างแท้จริง ขณะที่เราหายใจเข้า ลองจินตนาการว่าเราได้รับแสงพลังบวกเข้าสู่ร่างกาย แสงนี้ไหลเข้าสู่โพรงจมูก ผ่านปอด และกระจายไปยังทุกเซลล์ทั่วร่าง มันคือพลังงานชีวิต พลังปราณ หรือที่บางวัฒนธรรมเรียกว่าไคหรือชี แล้วในจังหวะที่เราหายใจออก ให้จินตนาการว่าพลังงานหม่นหมอง ความคิดลบ อารมณ์ด้านลบ หรือพลังงานเก่าที่ติดค้างอยู่ในตัวเรา ถูกปล่อยออกไปพร้อมลมหายใจอย่างช้าๆ เหมือนควันดำที่สลายตัวไปในอากาศ ทุกครั้งที่ทำแบบนี้ซ้ำๆ จิตใต้สำนึกจะเริ่มเรียนรู้ว่า การหายใจคือกระบวนการชำระล้างและรีเซ็ตตัวเอง การฝึกสั่งจิตผ่านการหายใจยังสามารถใช้คำพูดภายในหรือภาพจินตนาการเสริมเข้าไปเพื่อให้เกิดพลังที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นในขณะที่เราหายใจเข้า เราอาจตั้งใจคิดว่า ฉันกำลังดึงพลังชีวิต ความสงบ และความมั่นคงเข้าสู่ตัวเอง และในขณะที่หายใจออก อาจคิดว่า ฉันกำลังปล่อยความกลัว ความโกรธ และความวิตกกังวลออกไป นี่คือการใช้พลังของความตั้งใจร่วมกับลมหายใจ เพื่อเปลี่ยนสนามพลังงานรอบตัวเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ผ่อนคลายชั่วคราว แต่เป็นการโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกว่า เรากำลังเลือกพลังงานใหม่ให้กับชีวิตในทุกลมหายใจ เมื่อฝึกเป็นประจำทุกวันแม้เพียงครั้งละ 5-10 นาที จิตจะเริ่มตอบสนองต่อคำสั่งที่เราวางไว้ในแต่ละลมหายใจ ลมหายใจจะไม่ใช่แค่กระบวนการอัตโนมัติอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือในการปรับคลื่นพลังงาน ปรับสมดุลทางอารมณ์ และสร้างสภาวะที่เปิดรับพลังบวกใหม่ๆ เข้ามาสู่ชีวิต คนจำนวนมากเมื่อเริ่มฝึกวิธีนี้จะพบว่า ร่างกายเริ่มรู้สึกเบา จิตใจโล่งขึ้น สมองปลอดโปร่ง ความคิดฟุ้งซ่านลดลง และแม้กระทั่งความเจ็บป่วยบางอย่างที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังก็เริ่มทุเลาลง เพราะพลังงานลบที่เคยสะสมไว้นั้นได้ถูกระบายออกไปทีละเล็กทีละน้อย ที่สำคัญคือการฝึกสั่งจิตผ่านลมหายใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สถานที่พิเศษหรืออุปกรณ์ใด ๆ ขอเพียงแค่คุณมีสติและความตั้งใจในขณะนั้น คุณสามารถทำได้ทุกที่ ไม่ว่าจะนั่งในรถ เดินในสวน หรือแม้กระทั่งขณะอาบน้ำ เพราะลมหายใจคือสิ่งที่ติดตัวเราอยู่เสมอ มันเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยให้เรากลับเข้าสู่ศูนย์กลางของตนเองได้ตลอดเวลา แม้เพียงวันละไม่กี่นาที แต่หากทำอย่างต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นการฝึกจิตที่ทรงพลังมากที่สุดวิธีหนึ่ง ที่เปลี่ยนทั้งระดับพลังงาน ความคิด อารมณ์ และในที่สุดก็คือชีวิตทั้งชีวิตของเราเอง 2. การสั่งจิตผ่านการพูดกับตัวเอง เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในตัวเรา และสามารถพลิกชีวิตได้หากใช้มันอย่างถูกวิธี การพูดกับตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกหรือบ้าอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่ในทางจิตวิทยาและศาสตร์พลังงาน ถือว่าเป็นกระบวนการสื่อสารระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของความเชื่อ ความรู้สึก และพฤติกรรมทั้งหมดของมนุษย์ ทุกสิ่งที่เราพูดกับตัวเองในแต่ละวัน ล้วนเป็นเหมือนคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปในจิตใต้สำนึก โดยไม่รู้ตัว เรามักพูดกับตัวเองมากกว่าหลายพันประโยคในแต่ละวัน และน่าเสียดายที่หลายประโยคเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยความคิดลบ ความไม่มั่นใจ หรือการตัดสินตัวเองอย่างรุนแรง การสั่งจิตผ่านการพูดกับตัวเอง จึงเริ่มต้นจากการตื่นรู้ว่าเสียงภายในเรากำลังพูดอะไรอยู่ และเราต้องเริ่มต้นเป็นผู้เลือกคำพูดนั้น แทนที่จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ เพราะทุกคำพูดที่เราสื่อสารกับตัวเอง คือคำสะกดจิตที่ค่อยๆ สร้างตัวตนของเราขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่เกี่ยวกับรูปร่าง หน้าตา ความสามารถ อนาคต หรือความสัมพันธ์ ล้วนแล้วแต่สะท้อนภาพที่เรามีต่อตัวเองและโลกภายนอก หากเรายังคงพูดกับตัวเองในแบบเดิม เช่น ฉันไม่ดีพอ ฉันล้มเหลว ฉันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ จิตใต้สำนึกก็จะทำให้คำเหล่านั้นกลายเป็นจริง เพราะมันเชื่อทุกสิ่งที่เราย้ำกับมันซ้ำๆ โดยไม่แยกแยะว่าจริงหรือไม่จริง การเปลี่ยนคำพูดภายในจากลบเป็นบวก จึงไม่ใช่แค่การให้กำลังใจตัวเองผิวเผิน แต่คือการโปรแกรมจิตใหม่อย่างเป็นระบบ การเลือกใช้คำพูดที่มีพลัง เช่น ฉันกำลังเติบโตขึ้นในทุกวัน ฉันมีคุณค่าเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือฉันเลือกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ล้วนเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นในจิตใต้สำนึก และเปลี่ยนระบบความเชื่อของเราใหม่ เมื่อเราพูดกับตัวเองในแบบที่ยกตัวตนเราขึ้น ไม่ตัดสิน ไม่ดูถูก แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและเมตตา จิตใต้สำนึกจะค่อยๆ ปรับคลื่นพลังงานให้สอดคล้องกับคำพูดนั้น พฤติกรรมจะเปลี่ยน ความคิดจะเปลี่ยน และประสบการณ์ชีวิตก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย สิ่งสำคัญของการสั่งจิตผ่านคำพูด คือความถี่และความรู้สึกที่แนบอยู่กับคำพูดนั้น หากเราพูดแค่ลอยๆ โดยไม่มีความรู้สึก คำพูดจะไม่สามารถเจาะลึกลงไปในจิตใต้สำนึกได้ แต่หากเราพูดด้วยความเชื่อ ด้วยความตั้งใจ และพูดซ้ำอย่างต่อเนื่องในทุกวัน ผลลัพธ์จะเริ่มชัดเจนในเวลาไม่นาน เทคนิคที่นิยมใช้คือการพูดกับตัวเองหน้ากระจก ซึ่งเป็นการมองเข้าไปในดวงตาของตัวเองในขณะที่พูด สิ่งนี้มีพลังอย่างมาก เพราะการสบตาตัวเองคือการเผชิญหน้ากับตัวตนภายในอย่างตรงไปตรงมา และเป็นการตอกย้ำคำพูดเหล่านั้นให้จิตใต้สำนึกรับรู้ได้ชัดขึ้น การเลือกเวลาพูดก็มีผลเช่นกัน เวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุดคือช่วงก่อนนอนและหลังตื่นนอนใหม่ๆ เพราะเป็นช่วงที่สมองอยู่ในคลื่นอัลฟาและธีตา ซึ่งเป็นช่วงที่ง่ายต่อการสั่งจิต เมื่อเราเลือกพูดประโยคที่มีพลังในช่วงเวลาเหล่านี้ จิตใต้สำนึกจะดูดซับคำพูดเหล่านั้นได้ลึกกว่าเวลาปกติ ตัวอย่างเช่นก่อนนอนเราอาจพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ฉันขอปล่อยทุกสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ และตื่นขึ้นมาพร้อมประโยคใหม่อย่าง ฉันพร้อมเริ่มต้นวันใหม่อย่างมั่นใจและเบิกบาน แค่สองประโยคนี้เมื่อทำต่อเนื่องเป็นนิสัย ก็สามารถเปลี่ยนคลื่นพลังงานของเราได้อย่างมหาศาล อีกประเด็นที่สำคัญคือการพูดกับตัวเองในยามที่เรารู้สึกล้มเหลวหรือเจ็บปวด นั่นคือช่วงเวลาที่เสียงภายในมักจะกลายเป็นศัตรูกับตัวเองมากที่สุด เรามักจะด่าว่าตัวเองแรงกว่าที่คนอื่นกล้าพูดด้วยซ้ำ นี่คือจุดที่เราต้องฝึกการเปลี่ยนเสียงนั้นให้กลายเป็นเสียงแห่งความเข้าใจและให้อภัย เช่นเปลี่ยนจากคำว่าทำไมถึงโง่อย่างนี้ เป็นคำว่าฉันกำลังเรียนรู้จากสิ่งนี้ และฉันจะไม่ยอมแพ้ สิ่งเล็กๆ แบบนี้แม้ฟังดูง่าย แต่ในทางพลังงานแล้ว มันคือการยกคลื่นความถี่จากต่ำไปสู่สูงในพริบตา และเมื่อเราฝึกจนเป็นนิสัย จิตใจจะเริ่มแข็งแรงขึ้น ความมั่นใจจะกลับมา และเราจะกลายเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้โดยไม่ต้องรอการยอมรับจากภายนอก ในที่สุดแล้ว การพูดกับตัวเองก็คือการเลือกว่าจะให้เสียงภายในเป็นเพื่อนหรือศัตรูของเรา เราจะเลือกปลูกคำพูดแบบไหนในใจ ก็เท่ากับว่าเรากำลังออกแบบชีวิตของเราแบบนั้น ทุกประโยคที่เราพูดกับตัวเองจึงมีผลเทียบเท่าการตั้งโปรแกรมชีวิต อย่าดูเบา อย่าคิดว่าแค่คำพูดธรรมดาจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะเมื่อพูดซ้ำอย่างมีพลังและมีความเชื่อ มันจะกลายเป็นความจริง และเมื่อใดที่เราสามารถควบคุมคำพูดภายในได้ เมื่อนั้นเราก็สามารถควบคุมชีวิตทั้งชีวิตได้เช่นกัน 3. การเขียนระบายความรู้สึก คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการปลดปล่อยพลังงานลบที่ติดค้างอยู่ภายในจิตใจและร่างกาย เป็นกระบวนการที่ดูเรียบง่ายแต่มีพลังมหาศาล เพราะมันเปิดโอกาสให้เราได้สื่อสารกับตัวเองอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่มีการตัดสิน ไม่มีกรอบ ไม่มีใครคอยมอง ไม่มีความคาดหวังว่าต้องดี ต้องสวยงาม หรือถูกต้องตามหลักใด ๆ ทั้งสิ้น เราแค่เขียนทุกสิ่งที่อยู่ข้างในออกมา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า ความอึดอัด ความคับข้องใจ หรือแม้กระทั่งคำพูดที่ไม่กล้าพูดกับใคร การเขียนเปิดประตูให้ความรู้สึกเหล่านั้นได้ไหลออกมาอย่างอิสระ เป็นการระบายออกแทนที่จะเก็บไว้ และในทุกถ้อยคำที่เขียนออกมา พลังงานลบก็ค่อยๆ ถูกปลดปล่อยตามไปด้วย คนจำนวนมากมีความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว เพราะพวกเขาไม่เคยมีพื้นที่ปลอดภัยพอที่จะระบายความรู้สึกออกมา บางคนเก็บอารมณ์ไว้เพราะกลัวจะถูกรังเกียจ บางคนถูกสอนให้เข้มแข็งไม่ให้แสดงความอ่อนแอ และบางคนถึงขั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เพราะชินกับการปิดกั้นความรู้สึกมานาน การเขียนระบายจึงไม่ใช่แค่การเขียนตามอารมณ์ แต่คือการฝึกเชื่อมโยงกับตัวเองอีกครั้ง การหยุดและฟังว่าเรากำลังรู้สึกอะไรจริงๆ ในตอนนี้ และกล้าที่จะยอมรับมันโดยไม่ต้องปฏิเสธหรือหลอกตัวเอง เมื่อเรานั่งลงกับกระดาษเปล่าๆ และเริ่มเขียน เราจะค้นพบว่ามีเรื่องราวมากมายที่เราไม่เคยพูดกับใคร เรื่องบางเรื่องอาจเล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่กลับหนักในใจเรามาก เรื่องบางเรื่องฝังแน่นมานานนับปี โดยที่เราไม่เคยรู้ว่ามันยังส่งผลต่อความคิดและพฤติกรรมของเราอยู่ การเขียนเหมือนการเปิดกล่องความทรงจำ เปิดห้องที่เราเคยปิดไว้แล้วลืมมันไป การได้มองเห็นมันผ่านตัวอักษรทำให้เรารู้ทันตัวเองมากขึ้น บางครั้งแค่ได้เขียน ความรู้สึกหนักแน่นในอกก็บรรเทาลงโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เพราะความรู้สึกที่ถูกยอมรับและได้รับการปลดปล่อย จะไม่สะสมพลังทำลายเราเหมือนความรู้สึกที่ถูกกดทับ อีกสิ่งหนึ่งที่การเขียนระบายมอบให้เรา คือความชัดเจน ความคิดฟุ้งซ่านที่หมุนวนในหัวตลอดวัน จะเริ่มนิ่งลงเมื่อถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำ เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือความคิดปรุงแต่ง อะไรคือความกลัวที่ไม่มีเหตุผล และอะไรคือสิ่งที่เราควรลงมือจัดการจริงๆ การเขียนทำให้ความคิดและอารมณ์ที่เคยกระจัดกระจาย ถูกจัดเรียงใหม่อย่างเป็นระบบ และบ่อยครั้งที่เราพบคำตอบของปัญหาผ่านการเขียนโดยไม่ตั้งใจ เพราะจิตใต้สำนึกของเราถูกเปิดให้ทำงานอย่างอิสระในขณะที่เขียน วิธีที่ได้ผลมากสำหรับการเขียนระบาย คือการเขียนโดยไม่หยุดคิด ไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องย้อนกลับไปอ่านตอนเขียน เพียงแค่ปล่อยให้ความรู้สึกไหลออกมาผ่านปลายปากกาอย่างต่อเนื่อง เขียนให้เหมือนกำลังพูดกับเพื่อนที่ไว้ใจที่สุด หรือพูดกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่เข้าใจเราที่สุด ทุกอย่างเขียนได้หมด ไม่ว่าจะสับสน โกรธแค้น เกลียดตัวเอง หรือแม้แต่รู้สึกอยากยอมแพ้ อย่ากลัวความจริงของตัวเอง เพราะสิ่งที่ถูกเขียนลงกระดาษ คือความกล้าหาญที่ได้เผชิญหน้ากับตัวตนแท้จริง เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราอาจเลือกอ่านทบทวนเพื่อเรียนรู้ หรืออาจเลือกฉีกทิ้ง เผา หรือฉีกกระดาษทิ้ง หากรู้สึกว่าต้องการปลดปล่อยอย่างเด็ดขาด การทำลายกระดาษที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหนักๆ เหล่านั้น เป็นเหมือนการทำพิธีกรรมปล่อยวางในทางพลังงาน ทำให้จิตใจรู้สึกเหมือนได้ล้างบาง ได้คลีนพื้นที่ภายในให้กลับมาเบาสบายอีกครั้ง แล้วจึงค่อยเขียนข้อความบวกลงไปแทนที่ เช่น ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันเลือกเดินหน้าต่อไป หรือฉันคู่ควรกับความสงบในใจ การเติมพลังบวกลงไปหลังจากการปล่อยพลังลบ คือการสร้างสมดุลให้กับภายในอย่างแท้จริง หากฝึกเขียนระบายความรู้สึกอย่างต่อเนื่องทุกวัน แม้เพียงวันละไม่กี่บรรทัด เราจะเริ่มรู้จักตัวเองในระดับลึกมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นแพทเทิร์นของความคิดและอารมณ์ที่เคยวนซ้ำ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเรารู้เท่าทัน เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของพลังงานลบอีกต่อไป และเมื่อเราเริ่มพูดความจริงกับตัวเองผ่านการเขียน ความสัมพันธ์ของเรากับตัวเองจะลึกซึ้งขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การเขียนจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือทางจิตวิทยา แต่คือการเยียวยา การบำบัด การปลดปล่อย และการฟื้นคืนพลังชีวิต เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราสร้างขึ้นให้กับตัวเองในโลกที่วุ่นวาย เป็นบทสนทนาที่ลึกซึ้งที่สุดระหว่างเรากับหัวใจของเราเอง และในทุกครั้งที่เรากล้าพูดความจริงออกมาผ่านตัวหนังสือ เราก็กำลังเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานของตัวเองให้เบาขึ้น ใสขึ้น และพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง 4. การชาร์จพลังจากธรรมชาติ คือหนึ่งในวิธีการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างลึกซึ้ง เป็นกระบวนการคืนสมดุลให้กับร่างกาย จิตใจ และพลังงานภายในผ่านการเชื่อมต่อกับโลกธรรมชาติอย่างแท้จริง ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงดัง เทคโนโลยี และความกดดันรอบด้าน พลังชีวิตของเราถูกใช้ไปอย่างต่อเนื่องจนบางครั้งหมดลงโดยไม่รู้ตัว ร่างกายอาจยังทำงานได้ตามปกติ แต่ภายในกลับรู้สึกเหนื่อยล้า หนักแน่น ว่างเปล่า หรืออ่อนแรงโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน และนั่นคือสัญญาณว่าพลังงานของเรากำลังขาดการเชื่อมต่อจากแหล่งพลังงานธรรมชาติที่แท้จริง ธรรมชาติมีพลังในการเยียวยาโดยไม่ต้องใช้คำพูด ไม่ต้องมีเทคนิคซับซ้อน เพราะทุกองค์ประกอบในธรรมชาติต่างสั่นสะเทือนอยู่ในความถี่ที่กลมกลืนและบริสุทธิ์ ต้นไม้ แสงแดด ลมทะเล เสียงน้ำไหล กลิ่นดินหลังฝน หรือแม้แต่หินก้อนเล็กๆ ต่างก็ส่งคลื่นพลังงานที่เป็นกลางและมีเสถียรภาพ ซึ่งเมื่อนำตัวเราเข้าไปอยู่ใกล้หรือสัมผัสกับธรรมชาติเหล่านั้น พลังงานในร่างกายของเราก็จะค่อยๆ ถูกปรับสมดุลอย่างเงียบๆ และอ่อนโยน เราไม่จำเป็นต้องพยายาม ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ตรงนั้น อยู่กับธรรมชาติอย่างเปิดใจ ร่างกายจะรู้เองว่าต้องดูดซับพลังแบบไหน ต้องปล่อยพลังงานแบบไหนออกไป หนึ่งในวิธีที่เรียบง่ายแต่ได้ผลคือการเดินเท้าเปล่าบนดิน บนหญ้า หรือบนพื้นทราย การสัมผัสโดยตรงระหว่างฝ่าเท้ากับพื้นโลกเป็นการเชื่อมต่อพลังงานระหว่างมนุษย์กับโลกอย่างลึกซึ้ง ปรากฏการณ์นี้เรียกกันว่า grounding หรือ earthing เป็นการปล่อยประจุไฟฟ้าเกินออกจากร่างกายที่สะสมจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมเทียมทั้งวัน เช่นจากเครื่องใช้ไฟฟ้า คลื่นโทรศัพท์ และสนามแม่เหล็กเทียม เมื่อเรายืนบนพื้นโลกจริงๆ ร่างกายจะปลดปล่อยประจุลบและรับประจุบวกที่สมดุลจากธรรมชาติเข้ามาแทน ทำให้ระบบภายในกลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการอักเสบ ความเครียด และความเหนื่อยล้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ การได้อยู่กับน้ำก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการชาร์จพลังที่ทรงพลังมาก เสียงของน้ำมีความถี่ที่ส่งผลโดยตรงต่อคลื่นสมอง เสียงน้ำไหลหรือเสียงคลื่นช่วยลดคลื่นสมองให้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับการทำสมาธิ ทำให้จิตใจสงบ ผ่อนคลาย และเปิดรับการบำบัดได้ง่ายขึ้น น้ำยังมีคุณสมบัติในการดูดซับและปล่อยพลังงานได้ดี หากเราอาบน้ำโดยตั้งจิตว่าเรากำลังล้างความเครียดออกจากร่างกาย หรือแช่ตัวในแม่น้ำ ทะเล หรือแม้แต่น้ำในอ่างอย่างมีสติ เรากำลังให้โอกาสตัวเองในการคืนความสดชื่นให้กับพลังชีวิตอย่างเต็มที่ ธรรมชาติยังสื่อสารกับเราผ่านแสง แสงแดดยามเช้าเต็มไปด้วยวิตามินดีซึ่งสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันและภาวะอารมณ์ แต่ในทางพลังงานแสงอาทิตย์ยามเช้ายังเป็นแหล่งพลังงานชีวิตที่ช่วยกระตุ้นจักระกลางอกหรือจักระหัวใจ ทำให้เรารู้สึกมีแรง มีความหวัง และมีความรักในตัวเองเพิ่มขึ้น เมื่อเรายืนรับแสงแดดยามเช้าโดยตั้งใจรับพลัง เราจะรู้สึกถึงความเบาสบาย ความโล่ง และพลังที่กลับคืนมาจากแสงที่แผ่ออกมาอย่างเงียบงัน แสงแดดช่วยกระตุ้นให้พลังงานในร่างกายเคลื่อนไหว ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น และกระตุ้นระบบฮอร์โมนให้สมดุล กลิ่นจากธรรมชาติก็มีผลเช่นกัน กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า กลิ่นฝน หรือกลิ่นต้นไม้บางชนิดสามารถกระตุ้นสมองส่วนลิมบิก ซึ่งควบคุมอารมณ์และความทรงจำ ให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายหรือปลอดภัย นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกดีขึ้นทันทีเมื่อเดินป่า เดินสวน หรืออยู่ใกล้ธรรมชาติ แม้ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะพลังงานของธรรมชาติกำลังทำงานกับเราผ่านประสาทสัมผัสทุกส่วนของร่างกายโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว การชาร์จพลังจากธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลหรือไปสถานที่พิเศษ เราสามารถสร้างพื้นที่เล็กๆ รอบตัวให้เป็นพื้นที่แห่งการฟื้นฟูได้เช่นกัน เช่นการปลูกต้นไม้ในบ้าน นั่งดูท้องฟ้า หยุดฟังเสียงนกร้อง หรือแค่ออกไปยืนริมระเบียงแล้วหายใจเข้าลึกๆด้วยสติ เราก็สามารถดึงพลังจากธรรมชาติเข้ามาเติมให้ตัวเองได้อย่างง่ายดาย สำคัญคือความตั้งใจและการเปิดใจให้กับพลังงานที่อยู่รอบตัวเราเสมอ การกลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาติคือการกลับไปเชื่อมโยงกับตัวตนแท้จริงของเรา เพราะธรรมชาติไม่ได้เร่งรีบ ไม่ตัดสิน ไม่แข่งขัน และไม่พยายามจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ ทุกสิ่งในธรรมชาติเติบโตตามจังหวะของตัวเองและอยู่ในสมดุลเสมอ เมื่อเราวางตัวเองลงในธรรมชาติ เราก็จะถูกปรับเข้าสู่จังหวะเดียวกันนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง เพราะบางครั้งคำตอบที่เราตามหาอาจไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่การวิเคราะห์ ไม่ใช่เทคนิคพิเศษใดๆ แต่อยู่ในเสียงลมที่พัดเบาๆ อยู่ในแสงอาทิตย์ที่อบอุ่น อยู่ในสัมผัสของใบไม้ที่ปลิวผ่านมือ และอยู่ในความนิ่งเงียบที่เราได้ยินหัวใจตัวเองชัดเจนที่สุด เมื่อเรายอมให้ธรรมชาติเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เราจะค้นพบว่านี่คือแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมด เป็นแหล่งพลังที่เข้าถึงได้เสมอ ไม่ว่าจะเศร้า ท้อ เหนื่อย หรือสับสนแค่ไหน แค่กลับไปหาเธอ ธรรมชาติก็พร้อมจะรับ ฟัง และเติมเต็มให้เราเสมออย่างไม่มีเงื่อนไข 5. การจินตนาการพลังแสง คือวิธีการสั่งจิตและฟื้นฟูพลังงานภายในที่ลึกซึ้งและเปี่ยมไปด้วยพลังในการเยียวยา เป็นเครื่องมือที่เชื่อมโยงระหว่างจิตสำนึกกับพลังจักรวาลอย่างกลมกลืนผ่านภาพในใจที่เราเลือกสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแสงสีทอง แสงสีขาว แสงสีรุ้ง หรือแสงที่พุ่งลงมาจากฟ้า ภาพจินตนาการเหล่านี้ล้วนมีอานุภาพในการเปลี่ยนแปลงพลังงานในระดับเซลล์ ร่างกาย และสนามพลังงานรอบตัวเรา เพราะจิตของมนุษย์คือผู้สร้าง และทุกสิ่งที่จิตสามารถจินตนาการได้ล้วนส่งผลต่อความเป็นจริงภายในอย่างมหาศาล เมื่อเรานั่งหลับตาเงียบๆแล้วจินตนาการว่าแสงสีขาวบริสุทธิ์กำลังค่อยๆไหลลงมาจากเบื้องบนผ่านกลางกระหม่อม สัมผัสเบาๆบริเวณกลางศีรษะ แล้วไหลช้าๆลงมาตามแนวกระดูกสันหลัง เรากำลังส่งสัญญาณให้จิตใต้สำนึกรับรู้ว่ามีบางอย่างศักดิ์สิทธิ์กำลังเข้ามาทำความสะอาดภายในร่างกาย แสงนั้นอาจไหลผ่านจุดพลังงานทั้งเจ็ด เริ่มจากมงกุฎลงมาถึงฐาน หรืออาจแผ่ไปทั่วทั้งร่างกายพร้อมกัน เราอาจรู้สึกอุ่น สั่น ลอย หรือแม้กระทั่งร้องไห้ออกมาโดยไม่มีสาเหตุ เพราะแสงที่เราสร้างในจินตนาการกำลังทำหน้าที่ปลดปล่อยพลังงานเก่าที่ติดค้าง และเติมเต็มพลังใหม่ให้เข้ามาแทนที่ ภาพในจินตนาการไม่จำเป็นต้องชัดเจนเหมือนภาพถ่าย แต่ความตั้งใจที่แนบมากับภาพนั้นต่างหากที่ทรงพลัง หากเราจินตนาการว่าพลังแสงที่กำลังไหลลงมานั้นคือแสงแห่งความรัก แสงแห่งการให้อภัย หรือแสงแห่งการปลดปล่อย ภาพในใจก็จะเริ่มเชื่อมต่อกับความรู้สึกเหล่านั้นและสะท้อนออกมาในร่างกายจริงๆ หัวใจจะเริ่มเบาลง อารมณ์จะเริ่มเปลี่ยน ความคิดหม่นๆจะเริ่มคลาย เพราะพลังงานที่เรานึกถึงกำลังแปรเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนไหวจริงภายในจิต สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือสมองของมนุษย์ไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนาการได้อย่างชัดเจน เมื่อเราจินตนาการว่ามีพลังงานแสงแห่งการบำบัดกำลังแผ่ลงมาทั่วตัว สมองจะส่งสัญญาณให้ร่างกายตอบสนองต่อพลังงานนั้นเหมือนกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง เช่น ระบบประสาทจะเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย ระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้น ฮอร์โมนความเครียดจะลดลง และร่างกายจะเริ่มซ่อมแซมตัวเองอย่างลึกซึ้งเหมือนเวลานอนหลับลึกหรือทำสมาธิ เพราะพลังของจินตนาการนั้นไม่ใช่แค่ความคิดเล่นๆ แต่มันคือการตั้งโปรแกรมพลังงานใหม่ให้กับตัวเองในทุกระดับ การฝึกจินตนาการพลังแสงยังสามารถประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย เช่นหากเรารู้สึกเหนื่อยล้า เราสามารถหลับตาแล้วนึกว่าแสงสีทองจากจักรวาลกำลังส่องลงมาที่กลางอก เติมพลังให้หัวใจเต้นช้าลงอย่างเป็นจังหวะ เย็นลง นุ่มนวลขึ้น หากเรารู้สึกกลัวหรือวิตกกังวล เราอาจจินตนาการว่าแสงสีม่วงหรือสีฟ้าครามกำลังห่อหุ้มร่างกาย ปกป้องเราจากพลังงานลบภายนอก ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย และสงบภายในอย่างไม่มีเงื่อนไข หรือหากเราอยากปลดปล่อยสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ เราสามารถนึกถึงแสงสีขาวที่แผ่จากใจกลางอก กว้างออก กว้างออก จนล้างพลังเก่าที่อัดแน่นอยู่ภายในให้หลุดลอยไปอย่างอ่อนโยน แสงในจินตนาการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของเรา อาจเป็นลำแสง อาจเป็นกลุ่มหมอก อาจเป็นเปลวเพลิงสีทองที่แผ่คลุมทั้งตัว หรืออาจเป็นหยดแสงเล็กๆ ที่ซึมเข้าไปตามจุดที่รู้สึกเจ็บปวดภายใน เราสามารถเลือกใช้สีของแสงให้เหมาะกับความรู้สึกหรือสิ่งที่ต้องการบำบัด เช่นแสงสีเขียวสำหรับการเยียวยาร่างกาย แสงสีชมพูสำหรับการฟื้นฟูความรักและการให้อภัย แสงสีม่วงสำหรับการเชื่อมต่อกับความสงบทางจิตวิญญาณ หรือแสงสีฟ้าสำหรับปลดปล่อยความเครียดและความวิตกกังวล ทุกสีมีคลื่นพลังงานเฉพาะที่สามารถสะท้อนและปรับสมดุลในร่างกายและจิตใจได้ การฝึกจินตนาการพลังแสงควรทำในช่วงเวลาที่เงียบสงบ เช่นช่วงเช้าหลังตื่นนอน หรือช่วงก่อนนอนเมื่อจิตใจเริ่มสงบลง อาจเริ่มจากการหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆ สร้างภาพแสงขึ้นในใจ รู้สึกถึงสัมผัสของแสงนั้นในร่างกาย ลองปล่อยให้ตัวเองอยู่กับภาพและความรู้สึกนั้นสัก 10 ถึง 15 นาที แล้วค่อยๆ เปิดตาออกอย่างนุ่มนวล จะพบว่าร่างกายรู้สึกเบา หัวใจโล่ง และอารมณ์ผ่อนคลายขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะจิตรู้ และร่างกายก็ตอบสนองกับความรู้สึกที่แท้จริงเสมอ เมื่อเราฝึกฝนการจินตนาการพลังแสงบ่อยขึ้น เราจะเริ่มเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานที่ใหญ่กว่าตัวตนทางกายภาพของเรา เราจะเริ่มรู้สึกถึงพลังที่อยู่เหนือคำพูด พลังที่ให้ความสงบ ปลอดภัย และรักอย่างไม่มีเงื่อนไข พลังนั้นอาจมาจากจักรวาล จากธรรมชาติ จากความรักที่แท้จริง หรือจากจิตวิญญาณภายในตัวเราเอง ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบใด มันล้วนคือพลังที่รอให้เราเปิดใจรับ และการจินตนาการแสงก็คือสะพานที่เชื่อมต่อเรากับพลังนั้นอย่างอ่อนโยนและลึกซึ้งที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยคลื่นความเครียด และพลังงานรบกวนรอบตัว การกลับเข้าสู่แสงในตัวเองผ่านการจินตนาการ จึงไม่ใช่เพียงการพักผ่อนทางจิต แต่คือการกลับบ้านของจิตวิญญาณ เป็นช่วงเวลาที่เราได้หยุดฟังเสียงภายใน ได้เติมเต็มตัวเองด้วยความรัก ความหวัง และพลังงานบริสุทธิ์ที่ช่วยให้เรากลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ทั้งจากภายนอกและภายในอย่างแท้จริง